ได้ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม แต่มันจะ ถึงจุดหนึ่งที่มันจะต้องแยกทางกัน คือทางโลกกับทางธรรมมันตอนต้นมันไปพร้อมๆกันได้ ขั้นระดับทำบุญทำทานรักษาศีลนี้ ไปควบคู่กับการทำมาหากินทางโลกได้อยู่ อยากจะหาความสุขทางโลกก็ยังหาได้อยู่ ทำทาน กับการรักษาศีลไม่ไปขัดขวางการ หาความสุขความเจริญทางโลก แต่ถ้าจะเข้าสู่ขั้นที่สามขั้นภาวนานี้มันจะแยกทางกันละ ต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง อยากจะเจริญทางโลกก็ไปทางทางภาวนาไม่ได้ เพราะทางภาวนานี้ต้องไปบวชกันหรือต้องไปอยู่แบบนักบวช ต้องรอต้องลาออกจากงานเลิกทำธุรกิจเลิกเกี่ยวข้องกับคนนั้นคนนี้ ไปอยู่แบบนักบวชหรือไปบวช แล้วถึงจะได้มีเวลาเจริญทางธรรมได้อย่างเต็มที่ ถ้าไม่ทำอย่างนี้จะไม่สามารถทำสำเร็จ